ดีครับมาดูเรือสวยๆจากประเทศ
ห้ามอะไรขึ้นนะ
PANAMA กันนะครับนี่
เรือลายรั่ว
ทรงสวยนะ
เรือดูลายรั่วอยู่นั่นน่ะ ดีไม่ใช่วินเตอร์888นะ เฮ้ยถ่ายต้นผลหล่อๆลงคลิป เรียกยอดวิวหน่อยดิพี่แจ็คโอ้โหยืนเก๊กอยู่เนี่ย
ถ่ายอะไรนะ
ถ่ายต้นผลหล่อๆ
อันนี้มันห่างซะแล้วเมื่อกี้ถ่ายสวย เมื่อกี้ตอนออกมาเฉียดไปหน่อย อันนี้เท่าไหร่500 เหรียญ
ยืนเก๊กหล่อๆเอาไปลงเรียก
เอ
ยอดวิวหน่อยดิ
อาบน้ำดีกว่า
ซูมขยายขยายอาบน้ำกินข้าวสิ
สวยนะที่เนี่ย
สวย
เอ๊ะร้อย
แล้ว
ยืนทำอะไรกันน่ะสี่ห้าคนนู่นน่ะ โอ้ PANAMA มีสมอสำรองด้วยเว้ย สวยงามพระรามแปดเรือเขามีสมอสำรองด้วยนู่นน่ะ กลางลำมันดำๆมัน
ไหน
สมอนั่นนะ
ดูกลางเหรอ
ตรงกลาง
ใช่
ดูไปที่เคนน่ะที่ดำๆที่ว่าเป็น สี่เหลี่ยมที่ว่าเป็นไอ้นั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
วิวสวยๆ
อ๋อนั่นนะ น่าจะเป็นแค่โลโก้เลยมั้งเอามาแปะไว้